สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและชีวิตนะครับ จิตนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะจิตนะในพุทธศาสนาก็คือผู้รู้นั่นเองนะผู้รู้ก็คือจิตนะจิตก็คือผู้รู้นะครับ จิตนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับหลายท่านนะถ้าไม่เคยเจริญสติภาวนามาก่อนก็จะคิดว่าจิตเนี่ยมันก็อาศัยประกอบกับร่างกายเนี่ย บางคนก็คิดว่าจิตเนี่ยมันอยู่กับชีวิตเรานะมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสมอง นะมันทำงานอยู่ได้เพราะมีสมองนะมีสมองก็จึงมีจิตรับรู้อย่างเงี้ยนะครับ จนเกิดเป็นวิชาที่เรียกว่าจิตวิทยาก็ดีนะครับจิตแพทย์ก็ดีนะครับจิตศาสตร์ก็ดีนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับที่พูดถึงเรื่องของจิตนะในมุมมองของโลกนะ ที่ไม่ได้เกิดจากการฝึกฝนเจริญสติภาวนาปฏิบัติธรรม นะบนวิถีทางสายกลาง สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ย ต้องบอกว่ายังเป็นความหมายที่ยังแตกต่างนะเป็นความหมายนะที่ยังไม่ใช่นะความหมาย จิตนะครับในพุทธศาสนาหรือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็สั่งสอนมากว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งก็ว่าได้นะครับ อาจจะพูดบางส่วนถูกอยู่นะครับแต่ผมมองว่ายังเป็นส่วนน้อยนะครับยังไม่ใช่ส่วนใหญ่นะที่วิทยาศาสตร์ไปอธิบาย มีส่วนพาดพิงถึงเรื่องของจิตนะครับหรือว่าการรับรู้ทางประสาทสัมผัสนะทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกายนะครับแต่เรื่องของความนึกคิดเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็โยงไปถึงเรื่องของสมองนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับก็ยังมีความที่ไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับ แต่พระพุทธเจ้านะครับศาสดาในพุทธศาสนาเนี่ยนะพระองค์ได้ตรัสรู้นะตรัสรู้ก็คือค้นพบ ตรัสรู้ก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงหรือค้นพบ นะครับแทงทะลุการทำงานของจิต หรือว่าง่ายก็คือจิตผู้รู้เนี่ยแหละครับนะมันทำงานอย่างไร นะครับมันทำงานแล้ว มีอะไรประกอบเข้าไปร่วมกับมันนะมันออกไปทำงานนะครับผ่านทางประตูต่างๆนะที่เรียกว่าทวารทั้งหกหรือประตูทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจนะที่เรียกว่ามโนทวารก็คือทางใจนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันออกไปรับรู้นะผ่านทางประตูทั้งหก นะเรียกว่าทวารทั้งหก สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ นะครับเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะพระองค์ได้ ค้นพบ นะได้ ตรัสรู้อย่างแจ่มแจ้งนะแทงทะลุถึงเรื่องการทำงานของจิต นะว่าจิตมัน เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง นะครับที่มันรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นเนี่ยแหละครับ แต่มันไม่ฉลาด มันไม่ฉลาดเพราะว่ามันมี ตัวอวิชชาหรือความไม่รู้หรือความหลงเนี่ย ปกปิดนะครับครอบคลุมครอบงำมันอยู่ พระพุทธเจ้าก็ใช้ นะครับปัญญานะครับของพระองค์เนี่ยนะในการชำแรก นะครับไอ้ตัวที่ปิดบังครอบงำจิตใจนี้อยู่ให้ออกมา สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือตรัสรู้ในอริยสัจสี่ นะความจริงอันประเสริฐสี่ประการ นั่นคือเรื่องของทุกข์ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นะความดับของทุกข์ แล้วก็เหตุนะครับให้ถึงความดับของทุกข์ ซึ่งสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นี่นะต้องบอกว่า แจ่มแจ้ง ชัดเจน พระองค์ตรัสรู้แทงทะลุการทำงานของจิต รู้ถึงองค์ประกอบของจิตสิ่งที่เจืออยู่กับจิตและวิธีที่จะ คัดแยก นะคัดเอาสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่สกปรก เป็นสิ่งที่ทำให้จิตเนี่ยมันสกปรกและเป็นเหตุนะที่ทำให้เกิดความทุกข์ต่างๆซึ่งผมพูดหลายครั้งนะครับว่าในพุทธศาสนาเนี่ยนะเรียกสิ่งที่มันครอบงำจิตและเป็นเครื่องร้อยรัด ตรึงจิตนะครับให้ขาดอิสระเสรีภาพ และเกิดเป็นความทุกข์เป็นความทรมานนะเป็นความ เอ่อเศร้าโศกเสียใจนะครับเป็นเรื่องที่ เอ่อมันมีเหตุของมันอยู่ เหตุของมันก็คือที่เราเรียกว่าสมุทัยนะครับหรือเราเรียกว่ากิเลสตัณหานั่นแหละครับ ความโลภโกรธหลงนะกิเลสตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นะพระองค์ได้ตรัสรู้ถึงวิธีการนะครับที่จะ กำจัด นะกำจัดไอ้ตัวความโลภโกรธหลง นะไอ้ตัณหาต่างๆนะที่พระองค์นะเรียกมันว่าสังโยชน์สิบ ก็คือเชือกที่รัดรึง ตรึงจิตนะครับให้ขาดอิสระเสรีภาพที่ต้องตกอยู่ภายใต้ความทุกข์ นะพระองค์ก็ สามารถจะ ตรัสรู้ความจริง กฎธรรมชาตินะครับ นะที่ทำให้พ้นไปจากความทุกข์นี้ได้ดับที่เหตุได้ก็เกิดเป็นนิโรธ หรือนิพพานนะครับนะหรือว่าความพ้นไปคือจิตเป็นอิสระ จิตพ้นจากสังโยชน์สิบประการนะครับ ผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับว่าสังโยชน์สิบประการนี้คืออะไรนะครับก็ลองไป ค้นดูนะครับก็เคยพูดถึงในคลิปเก่าๆในสังโยชน์สิบนะครับ ก็ใครสามารถที่จะตัดเชือกนะครับกี่เส้นไปได้เป็นขั้นๆไปในพุทธศาสนานะครับ มีหลักมีเกณฑ์มีมาตรฐานชัดเจนในการวัด แต่วิทยาศาสตร์ไปไม่ถึง นะดังนั้นผมบอกว่าจิตเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไปไม่ถึงฮะ มันยังอธิบายไม่ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ยังมีความคลุมเครืออยู่นะในวิชาเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาจิตแพทย์นะครับ จิตศาสตร์อย่างเงี้ย แต่ว่าในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าได้แทงทะลุการทำงานของจิตไว้หมดแล้ว มีปรากฏในพระอภิธรรมนะครับ นะในเรื่องของจิต ที่เป็นความจริงอยู่ นะในความจริงใน โลกสมมุติและพ้นสมมุติ นะรูป จิต เจตสิกและนิพพาน นะครับนะ ใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูในพระอภิธรรมนะครับ ผมเองก็เคย สนใจอยู่นะครับแล้วได้อ่านบ้างนะครับแต่ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพราะผมสนใจภาคปฏิบัติมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ทฤษฎีแต่ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติก็เหมือนกับเราทดลองวิทยาศาสตร์นะกับคนที่เรียนทฤษฎี วิทยาศาสตร์อยู่ในตำราเนี่ยกับคนที่ไปทดลองนะครับ การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เหมือนกับการทดลองนะเอา จิตตัวเองเนี่ยไปฝึกฝนนะทดลองจริงๆปฏิบัติจริงๆ เพื่อให้เห็นผลจริงๆนั่นเอง นั่นคือ ความสำคัญหรือแก่นในพุทธศาสนา ก็คือ นอกจากจะมีภาคปริยัติธรรมคือศึกษาทฤษฎีแล้วต้องมีภาคปฏิบัติธรรมนะครับ ลงมือเอา จิตตัวเองมาฝึกอบรมมัน นะด้วยการเจริญสติภาวนา ใช้ทานศีลสมาธิปัญญาอบรมจิตตัวเองนะครับเพื่อให้จิตมันฉลาด จิตมันก็จะพ้นจากเครื่องร้อยรัดหรือสังโยชน์สิบได้นั่นเอง นะครับผมถึงบอกว่าจิตเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แทงทะลุการทำงานของจิต นะจิตนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเราเข้าใจ แต่คนในโลกรู้สึกจะให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตน้อยให้ความสำคัญกับเรื่องของรูป ของวัตถุ ของสิ่งที่จับต้องได้มากกว่า แต่จิตนี่แหละครับ เป็นเรียกว่าเป็นรากฐานนะเป็นมูลฐานเลยนะครับ นะของ สังสังสังสารวัฏก็ว่าได้นะพูดว่าจิตเนี่ยเป็นผู้เดินทางก็ได้นะครับข้ามภพชาติได้นะครับ นะข้ามไปใน ในโลกต่างๆในภพต่างๆได้นะผู้เดินทางนี่ก็คือจิตนั่นเอง นี่คือความ สำคัญของจิตนะที่มาเล่าสู่กันฟัง ว่าทุกวันนี้วิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายไม่ได้อย่างแจ่มชัด แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แทงทะลุการทำงานของจิตเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณานะครับให้ได้สติปัญญา แล้วลองฝึกฝนปฏิบัติลงที่จิตใจตัวเองนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคนติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับ ฟังพินิจพิจารณานะครับ คัดสรรสาระประโยชน์ไปใช้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ธรรมะสวัสดีนะครับ